นี่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะปลากระพงขนาด 4 นิ้วนะคะ เดินทางมาจากอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะจำนวนรวมเนี่ย30,000 ตัวนะคะกรมประมงจะนำมาปล่อยค่ะ เพื่อเอาไปกิน ปลาหมอคางดำนะคะ ซึ่งเป็นลูกปลาหมอคางดำค่ะ ทางกรมประมงย้ำว่าไม่ใช่เป็นปลาหมอคางดำตัวใหญ่นะคะ แล้วก็จะเห็นได้นะคะว่าปลากระพง ที่นำมาเนี่ยค่ะจะอยู่ในถังนะคะ ก็คือถังละประมาณ 200 ตัวค่ะ เดินทางมาด้วยกันทั้งหมด 5 คันรถกระบะแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ผมเดินทางมาจากจังหวัดฉะเชิงเทราบางปะกงครับ
ค่ะ วันนี้นำอะไรยังไงมาบ้างคะ
วันนี้ผมได้นำปลากระพง4 นิ้วมาปล่อยแหล่งน้ำเพื่อจะให้ไปกินลูกพันธุ์ปลาคางดำเพื่อจะให้ไม่ให้เขาเจริญเติบโตแล้วขยายสายพันธุ์ได้อีก เหมือนกับว่าเรามาตัดตอนลูกพันธุ์ปลาตัวเล็กๆเขา
ค่ะ เราเลี้ยงกันไว้เป็นบ่ออยู่แล้วหรือว่ายังไงคะ
เราเลี้ยงกันเป็นฟาร์มอยู่แล้วครับ
ค่ะอันนี้มาในนามของชมรมหรืออะไรไหมคะหรือว่า
เรามานามสหกรณ์ ครับผม
สหกรณ์
สหกรณ์นะ
ครับผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแห่งประเทศไทยผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแห่งประเทศไทย
โอเคเล่าหน่อยกรมประมงไปดีลอะไรยังไงมาบ้างหรือว่าส่วนกลางเขาไปดีลมายังไงบ้างคะโดยขั้นตอนเป็นยังไงคะ
ทางประมงเขาจะดีลงานกับสหกรณ์โดยตรงครับ
ใช่ครับ
ผมจะเป็นผู้ดำเนินงานส่งครับผม
ค่ะ กี่วันมาแล้วคะที่เขาแบบไปดีลมาแล้วเขาบอกว่าเราว่ายังไงบ้างคะ
อ๋อก็ต้องมีตามทั่วไปนะฮะถ้าเราเสนอราคาอะไรไปเราได้แล้วก็เหมือนแม่ค้าคนกลางนะครับ
ค่ะเขาติดต่อไปกี่วันแล้วอะคะ
ก็มีหนังสือทางของทางกรมประมงนะครับติดต่อไป
ค่ะ
นะ
วันไหนนะคะ
ก็ก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งนะผมไม่แน่ใจเพราะทางออฟฟิศก็ทำงานกันอยู่
เป็นสัปดาห์ไหมหรือไม่กี่วัน
นานอยู่ครับประมาณ 45 วันถึง
นานนานอยู่ครับ
เพราะก่อนที่จะจัดงานเตรียมงานครับเตรียมงานเตรียม
60วันครับ เพราะมัน
ได้
ใช่ครับเพราะมันต้องจัดเตรียมของครับไม่งั้นเราสั่งโดยตรงเนี่ยมันจะ
อืมครับผม
ค่ะ
ลำบากเพราะ
ล่วงหน้าสักกี่นาน
อย่างน้อย45 วันหรือ60 วันครับโดยประมาณ
ค่ะทีนี้โอเคแล้วเราต้องเตรียมยังไงบ้างคะ
เราต้องเตรียมลูกพันธุ์ปลา
ค่ะ
ที่จะมาเลี้ยงให้เขาเป็นปลาสีใช้ระยะเวลา40 ถึง 45 วันอย่างน้อยครับผม
40 ถึง45วันขนาดปลาวันนี้คือยังไงคะ
ขนาดปลาวันนี้4 นิ้วถึง6 นิ้ว
4 นิ้วถึง6 นิ้ว
ครับผม
ค่ะปกติคือปลาเนี่ยอยู่กับบ่อถูกไหมคะ
ครับผม
แล้วถ้าปล่อยลงน้ำมันเป็นอะไรไหมคะ
คือพฤติกรรมปลากระพงเนี่ยเป็นสัตว์ที่กินเนื้ออยู่แล้วครับ แล้วเขาเนี่ยสามารถจะมากินแบบว่าลูกพันธุ์ปลาตัวเล็กๆจากที่ว่าปลาหมอที่ออกไข่มาแล้วเป็นตัวแล้วเนี่ยเขาจะเก็บตัวนั้นกินได้แต่ให้เขาไปเก็บระดับ4 นิ้วหรือ5 นิ้วเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะกินได้เพราะด้วยตัวที่เขาเล็กแต่ถ้าเราจะกิน4 นิ้วหรือ5 นิ้วที่เราไปกินเขาได้เนี่ยมันต้องปล่อยปลาระดับ2 โลถึง5 โลได้นั่นถึงที่เขาจะกินได้แต่เราก็ไม่แน่นอนว่ามันจะกินได้ทุกตัวเพราะจำนวนที่เขาออกไว
ค่ะโอเควันนี้ภาพรวมกรมประมงจ่ายเท่าไหร่คะ
ประมงภาพรวมวันนี้ครับรู้แต่จำนวนครับวันนี้มาปล่อย 30,000 ตัว
ค่ะแล้วราคาล่ะคะ
ราคาอันนี้ผมไม่ทราบครับ
ค่ะอันนี้คือเดี๋ยวเขาต้องแจ้งกันอีกทีแล้วเขาจ่ายมาหรือยังคะเนี่ย
ใช่ครับเดี๋ยวเขาต้องแจ้งกันเองครับเดี๋ยวทางประมงเขาต้องแจ้งเขากับสหกรณ์อีกที
ทางนี้จ่ายหรือยังคะเขาจ่ายมา
อ๋อไม่เขาก็ตั้งเบิกตามปกติฮะ
เพราะผมจะเป็นผู้ส่งอย่างเดียว
ค่ะถือว่ามันมีผลเยอะไหมว่าปลากระพงไปกินปลาลูกปลาคางดำหรือตัวปลาคางดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามว่าเยอะไหมด้วยวงจรชีวิตเขาเนี่ยเขากินแต่ของมีชีวิตอยู่แล้ว แต่ถามว่ากินเยอะไหมเราประเมินไม่ได้แต่คือกินแน่นอนครับ
พอจะกินแน่นอนส่วนใหญ่มันกินปลาอะไรได้บ้างคะ
ครับผม พวกนี้ครับมันจะกินได้หลายประเภทคือปลาหน้าเขาเนี่ยเขาสามารถกินได้หมด อะไรที่ชนหน้าเขาเนี่ยเขากินได้หมดครับ แต่ในแหล่งน้ำนี้น่ารู้สึกว่าจะเป็นลูกปลาคางดำที่เยอะส่วนใหญ่นะ
ค่ะแล้วส่วนใหญ่ปลามันถนัดอยู่กระพงนี่อยู่ตามแนวน้ำอะไรเนี่ย
ปลากระพงนี่จะอยู่น้ำลึกนะครับ จะอยู่แนวน้ำลึก
แล้วถ้ามันอยู่แถวน้ำกร่อยหรือน้ำจืด
น้ำเนี่ยเขาจะอยู่ระดับได้สามน้ำน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มอันนี้เขาอยู่ได้แน่นอน
ค่ะ ในมุมของกรมประมงมีการอธิบายว่านี่เป็นหนึ่งในตัวอย่างของมาตรการปล่อยปลานักล่านะคะไปกินปลาหมอคางดำที่เป็นลูกปลาหมอนะคะแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยค่ะถ้าเราปล่อยไปสู่แหล่งน้ำตามธรรมชาติแบบนี้แล้วเนี่ยค่ะก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามาตรการนี้จะสำเร็จมากน้อยขนาดไหนอย่างไรหรือไม่ค่ะ